เนี่ยผมจะไป
ไปไหนอะ
นี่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 ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะ
เขาไปเจอพระนาคปรกเก้าเศียรเอออันเนี้ยอันเนี้ยดูฮะ
โอ้อันนี้เหมาะกับมหานะคะ
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเซ็นเซอร์นะครับให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะที่บ้านเลขที่หนึ่งสามสี่หมู่ห้าบ้านหนองคูตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับนี่นะฮะ บ้านนี้นะครับ เจ้าของบ้านก็คือคุณตะขานนะคุณตะขาน อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ
ค่ะ
แกก็เหมือนกับแกบอกลูกหลานไปหาหอยในในแม่น้ำ
อืมนี่แกเล่านะ
นะครับเออไปหาหอย
อ่า
เสร็จแล้วปรากฏว่าแกลงไปในน้ำเนี่ยนะคุณรัชนี
ค่ะ
ในแม่น้ำเนี่ยมันเหมือนกับมีเด็กคนหนึ่งมาไกวไกวไกวอยู่ข้างๆ
ค่ะ เป็นน้ำวนๆใช่ไหม
เออมาทำน้ำวนๆเอามือมา เขาเรียกอะไรมือมาวักน้ำวนๆน่ะ
อืม
แกก็เลยคว้าลงไปพอคว้าลงไปเสร็จก็ไปเจอพระพุทธรูปนาคปก
เนี่ยเหรอ
เนี่ยครับ
อยู่ในน้ำวนน่ะนะ
นะฮะมีนาคนาคเนี่ยมีเก้าเศียร อยู่ในน้ำวนน่ะ
อืม
เอออยู่ในน้ำวน
เออก็ก็แปลกดีนะ
แกก็โห คือในชีวิตไม่เคยเจอสิ่งที่เป็นมงคลขนาดนี้นะครับ ก็เลยอัญเชิญมาเนี่ยฮะ
อืม
ประดิษฐานไว้ที่บ้าน
กี่เศียรนะ
เก้าเศียรเก้าเศียรื
อ ม
นาคปรกเก้าเศียรนะครับ
อืม นี่ก็เล่าให้ฟังนะคะ
เออเนี่ยฮะ
อ่ะ อ่ะก็เป็นความเชื่อนะคะอย่าไปคิดมากนะคะเอานี่ดีกว่าเรื่องนี้ดีกว่านี่เรือโบราณที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะคะอายุน่าจะเป็นร้อยปีค่ะเป็นเรือที่ชาวบ้านไปขุดขึ้นมาเพราะว่ามีท่านหนึ่งนะคะแกฝันห้าวันซ้อนคุณกำภูเชื่อไหมคนเราอะไรจะฝันกันแม่นคือเรื่องเดิมความเดิมเนี่ยห้าวันห้าคืนต่อกันเนี่ยนะคะฝันว่าให้ช่วยหน่อยเถอะแช่น้ำอยู่นานแล้ว
ครับ อืม อื
ช่วยไปเอาขึ้นมาหน่อย
ม
แกก็เลยเอ๊ยยังไงดีทำไมฝันทีอย่างนี้ก็เลยชวนลูกชวนหลานไปนะคะไปเจอค่ะว่ามีเรือเป็นเรือต้นตาลเป็นเรือขุดนะคะเป็นต้นตาลต้นเดียว
ครับ โอ้ทำจากต้นตาลด้วยนะ
ต้นตาลต้นเดียวแต่ว่าเขาขุด
โอ้
ฝังอยู่ใต้น้ำค่ะ
ปกติเราจะเห็นเรือทำจากไม้ตะเคียนนะฮะ
ใช่อันนี้เป็นเรือต้นตาลนะคะก็ทำพิธีบวงสรวงอะไรกันนะคะแล้วก็ขุดขึ้นมา
อืม ครับ
ปรากฏว่าเออในฝันเนี่ยยังบอกด้วยนะคะว่าช่วยลูกช่วยหลานด้วยมีลูกมีหลาน
อืมอืม
เอ้าก็เลยมาอีกรอบนึงค่ะ
มีลูกหลานอีก
มีลูกหลานปรากฏว่าเอ้ามีจริงๆด้วยเรือตะเคียน
เอาเหรอ
มีเรือตะเคียนอีกหนึ่งลำค่ะ
ไปขุดอีกก็เจออีก
เจออีก
เออก็แปลกดีเนาะ
แปลกไหม
แล้วก็อยู่ในน้ำมานานอีกเหมือนกัน
นานน่าจะอายุเป็นร้อยร้อยปีนะคะ
อ๋อ ครับ
เรือต้นตาลเนี่ยยาวตั้งเก้าเมตรนะคะ
อืม
โอ้ส่วนเรือต้นตะเคียนก็
โหแสดงว่าเป็นต้นตาลที่ใหญ่มากนะ
ใหญ่ๆค่ะ
สมัยผมเป็นเด็กนะคุณรัชนี พูดก็พูดนะต้นตาลเนี่ยคนสมัยใหม่ไม่คิดว่าจะทำเรือได้แต่บ้านเราเด็กบ้านนอกเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคยเอาต้นตาลมาผ่าซีกนะต้นตาลทั้งต้นเนี่ยนะฮะเขาจะขุดเง่ามันเลยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วใช้ ใช้ไอ้เลื่อยอ่ะใช้เลื่อยผ่าซีก
ค่ะ
ผ่าซีกปุ๊บแล้วก็ช่วยกันขุดขุดขุด
ขุดให้เป็นโพรงลงไป
ขุด มันก็จะเป็นเรือจะเรียกว่าเรืออีโปงอ่ะ
อ๋อทำจากต้นตาลใช่ไหม
เออเรือโปงหรือว่าเรืออีโปงเนี่ยทำจากต้นตาล
อืม อืม
ลงไปนะเออพายไม่ดีนะเสี้ยนตาลปักเท้ามั่งอะไรมั่งเจ็บเจ็บนะ
ค่ะ เออ
แต่ก็สามารถใช้งานได้เวลาน้ำท่วมน้ำอะไรนี่เราใช้เรือต้นตาล
ค่ะ
แต่ไม่เคยเห็นเอาเรือต้นตาลมาทำเป็นเรือเรือแบบเนี้ยเขาเรียกเรืออะไร
ค่ะเขาสันนิษฐานนะคะว่าน่าจะเป็นเรือรบอะไรหรือเปล่านะคะเนี่ยเนี่ยอยู่ที่สุรินทร์เหมือนกันนะคะอยู่ที่สุรินทร์ที่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ
เรือพาย โอ้ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ครับ อายุก็เป็นร้อยปีอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ้าวท่านผู้ชม